นางสาวไข่เจียวตอนประโยชน์ของการเรียนภาษาอังกฤษ ตอนนี้ภาษาอังกฤษถือเป็นภาษาสากล เราจะเห็นคนเกือบทุกประเทศใช้ภาษาอังกฤษกัน ไม่ว่าจะใช้เป็นภาษาหลัก หรือใช้เป็นภาษาราชการก็ตาม ไข่เจียวรู้ว่าการเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่าย และหลายคนก็ไม่ชอบ แต่อย่าลืมนะคะว่าถึงภาษาอังกฤษจะยาก แต่ถ้าเรียนรู้จนใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราดังนี้ ประโยชน์ของการเรียนภาษาอังกฤษ 1. ทำให้ความจำดีขึ้น การเรียนรู้ภาษามีส่วนช่วยในการเพิ่มหน่วยความจำ เพราะเป็นการกระตุ้นให้เราจดจำข้อความต่างๆ ถ้ากระบวนการจดจำถูกกระตุ้นบ่อยๆ ก็จะทำให้ความสามารถในการจดจำเพิ่มขึ้น ช่วยให้เราสามารถเก็บข้อมูลในสมองได้นานขึ้น 2. สามารถสื่อสารในหลายประเทศทั่วโลกได้ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล ซึ่งหมายความว่าในเมืองส่วนใหญ่จะมีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ และการพูดภาษาอังกฤษได้นั้นไม่เพียงแต่จะทำให้เราสามารถสื่อสารกับผู้คนได้ เรายังสามารถใช้ประโยชน์จากภาษาอังกฤษเวลาไปเที่ยว หรือหาข้อมูลต่างๆที่ต้องการอยากจะรู้ ซึ่งหลายๆ ครั้งจะไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยให้ แต่จะมีแบบภาษาอังกฤษให้เราอ่าน 3. สามารถเลือกอาชีพได้หลากหลายมากขึ้น ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล และเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเป็นส่วนใหญ่ มากกว่าภาษาอื่นๆ เพราะเกือบทุกประเทศจะกำหนดให้มีการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ดังนั้นภาษาอังกฤษจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับงานหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปะ หรือสื่อสาร ซึ่งนอกจากจะทำให้เราสามารถเลือกอาชีพที่อยากทำในอนาคตได้หลากหลายกว่าคนที่พูดไม่เป็นแล้ว ยังมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่ง หรือเงินเดือนที่สูงขึ้นอีกด้วย 4. อ่านหนังสือหรือดูหนังและการ์ตูนในภาษาต้นฉบับได้เลย เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่าหนังสือ หนัง และการ์ตูนดังๆบางเรื่องถูกสร้างขึ้นเป็นภาษาอังกฤษ หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจและเก่งภาษาอังกฤษ เราก็สามารถเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้จากทั่วโลกได้โดยไม่ต้องรอฉบับแปล 5. ภาษาอังกฤษเป็นภาษาของอินเทอร์เน็ต เนื่องจากเนื้อหามากกว่าครึ่งบนอินเทอร์เน็ตถูกเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ยิ่งไปกว่านั้นห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกยังอยู่ในทวีปยุโรป ถ้าเราต้องการข้อมูลออนไลน์จากแหล่งที่อ้างอิงได้ ก็ต้องหาข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ 6. การเรียนรู้ภาษาอังกฤษสามารถช่วยให้เราได้พบเพื่อนใหม่ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการของประเทศต่างๆทั่วโลกมากถึง 53 ประเทศ และถูกใช้เป็นภาษากลาง ซึ่งหมายความว่าการเรียนภาษาอังกฤษสามารถช่วยให้เราพูดคุยกับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้